ฝึกให้เขาเชื่อง ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ คืออย่างเช่นว่าเราวางเขาไกลๆนะครับเราก็เรียกมา ด้วยสัญลักษณ์ ที่เราเคยเรียกเขาอย่างเช่นของผมผมก็คือผิวปากแล้วก็เรียกให้เขาขึ้นมือนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ สวัสดีครับสมาชิกนกนอกกรงนะครับอ่าวันนี้เรามาพามาเยี่ยมชมการฝึกนกกันต่อนะครับ จาก อี พี ที่แล้ว อ่าหลายท่านก็อาจจะได้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ ทีนี้อ่าเราพามาดูฝึก step ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราป้อนนกมาระยะหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้อายุนกตัวนี้ก็อายุ ยี่สิบ วันนะครับ ยี่สิบ วันพอดีเป๊ะนะครับเขาออกจากไข่วันที่สี่ ตุลานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาวันที่ทำคลิปนะครับ ก็คือ ยี่สิบ วันพอดีนะครับ ผมป้อนมาก็ประมาณ สิบ วันนะครับอ่าป้อนมาประมาณสิบวัน ครับนี่นะครับเป็นลูกโทนอ่าพ่อเกล็ดแก้ว แม่เป็นนกสีป่าคารมนะครับพ่อก็คารม นี่ครับคือ step ต่อไปในการฝึกนะครับ คือหลังจากที่เราเรา อาป้อนเขามาสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อเขาอายุได้ ยี่สิบ วัน ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ย เริ่มที่จะ บินแล้วก็ กำลังจะจิกอาหาร ทีนี้เราใช้ช่วงจังหวะนี้นะครับ ฝึก ฝึกให้เขาเชื่อง ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ คืออย่างเช่นว่าเราวางเขาไกลๆนะครับ เราก็เรียกมา ด้วยสัญลักษณ์ ที่เราเคยเรียกเขาอย่างเช่นของผมผมก็คือผิวปากแล้วก็เรียกให้เขาขึ้นมือนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็วางนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เราฝึกแบบนี้นะครับ ตอนที่เขาหิวจัดๆนะครับแนะนำว่าใครที่จะ เอาไปฝึกข้างนอกนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ป้อนอาหารอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิด หรือว่าในคอก ที่ไม่สามารถบินไปไหนได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เหมาะที่สุดในวัยนี้นะครับ เหมาะที่สุดที่เราจะนำเขาออกไปเที่ยวข้างนอกได้บ้าง อย่างของผมเนี่ยออยู่ข้างนอกเลยนะครับ อยู่ข้างนอกเลย ออกมาออกมาทำคลิปกันอยู่ข้างนอกเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาบินหายก็คือหายเลยนะครับ แต่คือด้วยความที่ว่าเรามั่นใจว่าเราเคยฝึกมาแบบนี้นะครับ นกจะไม่หายนะครับ ก็คือเราจะต้อง เอาตอนที่เขาหิวจัดๆออกไปเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาบินหายไปหรือบินบินขึ้นข้างบนนะครับเขาก็ไม่นานเขาก็จะบินมาหาเรานะครับ เราก็ ใช้ ถุงหรือว่าใช้อะไรที่เป็นการป้อนอาหาร หรือไม่ก็ใช้เสียงเรียก ที่เราเคยใช้กับเขาทุกๆวันในการป้อนอาหารนะครับ นี่ก็คืออีก step หนึ่งเพราะว่านกพวกนี้นะครับเขาก็ คืออย่างน้อยเขาก็ติดคนอยู่แล้วนะครับเพราะเราป้อนเขามาตั้งแต่เล็กนะครับ แล้วก็วัยนี้นะครับวัยยี่สิบวันเนี่ยเขาจะเริ่มฝึกจิกอาหารเองนะครับใน step ต่อไปนะครับอ่าหลังจากที่เรานอกจากอ่าอยากจะ ยังไงอ่ะ เรียกเขาขึ้นมือได้แล้วนะครับ step ต่อไปแล้วก็ฝึกให้เขากินอาหารบนมือนะครับ คือเราตักอาหารมานะครับอาหารลูกไก่นะครับ อาหารไก่น้อยนี่แหละครับที่เราเคยใช้ป้อนนี่แหละครับ ทีนี้เราก็ ใส่ไว้บนมือนะครับเนี่ยเขาก็จิกเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะครับก็ช่างเขานะครับ เนี่ย พยายามป้อนให้เขากินบนมือก่อนนะครับป้อนให้เขากินบนมือ แต่เราก็ยังป้อนกับถุงอยู่ปกตินะครับตามคลิปที่แล้วเราก็ยังป้อนอยู่ เราก็ยังป้อนเขาปกติแต่คือเราฝึกให้เขากินนะครับฝึกเรียกเขามานะครับ มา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  มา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  มามามา นะครับ นี่ครับฝึกเขาขึ้นมือแบบนี้นะครับ ก็จะกินเลอะเทอะบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเขาก็ยังยังยังจิกไม่เป็นนะครับแต่เราก็ฝึกเพื่อความสนิทสนมแล้วก็เพื่อให้เขารู้ว่า เวลาเขา หิวเขาอยากกินอาหารเนี่ยคือเขาต้องมาที่เรา เวลาเราทำมือแบบนี้เราก็ต้องมาขึ้นมือเราอะไรแบบนี้นะครับเพื่อความ เคยชินแล้วก็ความคุ้นเคย ตัวนกบางตัวนะครับถึงบางบางตัวเชื่องนะครับบางทีเชื่องในกรงจับอะไรได้แต่ปล่อยออกข้างนอกพอบินหายก็หายเลยนะครับไม่สามารถเรียกกลับมาได้ นี่ก็คือเทคนิคของผมที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ก็คือ เรียกกลับมาขึ้นมือได้นะครับ คือในเมื่อเขาหิวเนี่ยครับเนี่ย พอมือที่เขาคุ้นเคยนะครับมือที่เขาเคยอยู่เป็นประจำนะครับเขาก็จะไม่หนีนะครับเขาก็จะกล้าที่จะขึ้นมานะครับเพื่อเขารู้ว่า ขึ้นมาแล้วได้กินอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ที่เราที่ที่ที่เราจะฝึกณตอนนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยเรา กวาดให้เขากินแบบนี้ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องฝึกในช่วงนี้คือกินน้ำนะครับเราก็ฝึกกินน้ำไปด้วยเลยนะครับในกรณีที่พอเราป้อนเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ เตี้ยๆแบบนี้นะครับใส่ภาชนะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เขารู้ว่ากินน้ำด้วยด้วย ภาชนะเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ฝึกไปนะครับก็อาจจะกินเป็นไม่เป็นก็ช่างเขานะครับในตอนแรกเขาก็เราก็ปล่อยฝึกเขาไปเรื่อยๆนะครับ แต่คือท้ายที่สุดเราก็ต้องป้อนเขาอยู่ดีนะครับหลังจากที่เราฝึกเสร็จนะครับหลังจากที่เรา พอใจในการเล่นกับเขาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับสักใช้เวลาสักสิบนาทียี่สิบนาทีต่อวันก็พอนะครับ นี่ครับเขาก็เริ่มเริ่มหาหากินนะครับเขาเริ่มหากินนะครับ เขาเริ่มจะหากิน เขาจะเริ่มจิกอาหารนะครับ ต่อไปพอเขาจิกเป็นเขาก็จะมาจิกอาหารบนมือเรานะครับ แต่คือหลัก ที่เราจะป้อนอาหารให้เขาก็เราก็ป้อนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับป้อนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จะใช้ถุงเหมือนเดิมนะครับ นะครับผมจะใช้ถุงใหญ่เลยนะครับของผม ประคองเขาก่อนนะครับให้มันมีปากถุง นะครับมามา มามามานี่นะครับมีการฝึกนะครับ นี่ นี่นะครับ มา ปากเขาใส่ในถุงก็พอนะครับ แล้วก็คอบ้างนะครับเห็นว่าเขากลืนไม่ลงแล้วก็ หยุดบ้างนะครับขยับ อาหารบ้างนี่แบบนี้นะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หกเลอะเทอะบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่คือเป็นการป้อน ลูกนกวัยยี่สิบ ยี่สิบวันนะครับคือเราจะใช้ มิลเลตนะครับหรืออาหารนกเขาเล็กอ่ะผสมด้วยก็ได้นะครับในวัยนี้เขาเขาก็สามารถกินได้แล้วครับแต่ของผมพอดีมันหมดนะครับผมก็เลย ไม่ได้เอามาผสมก่อน เดี๋ยวจะ เขาจะมาส่งแล้วนะครับ เพราะปกติมันจะให้ผสมมิลเลตด้วยนะครับ ผสมมิลเลตแล้วก็อาหารลูกไก่น้อยนะครับ แต่คือถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ให้กินเฉพาะอาหารลูกไก่ก็ได้นะครับ แต่คือเราฝึกให้เขากิน อาหารเม็ดได้นะครับ อายุยี่สิบวัน ผมจะรอดูสีนะครับ ว่าสีเขาจะออกแนวไหน มันจะออกแดงๆนะครับ เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นเกล็ดแก้วออกแดงนะครับ ส่วนแม่เขาสีป่าคารม แต่ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตอนนี้ยังยัง ยังไม่สามารถระบุเพศได้ แต่เขาเป็นลูกโทนนะครับ ไข่สองใบตัวนี้ แต่คือมีเชื้อใบเดียว ไข่สองใบมีเชื้อใบเดียวก็ได้มาตัวเดียวนะครับ นะครับ ให้เขากินกินหยุดหยุดแล้วก็เล่นแล้วก็ลูบนะครับ อ่า อะไรแบบนี้นะครับ ในแต่ละวันนะครับ หากมีเวลาก็เล่นกับเขานานหน่อยนะครับ เราลองดูนะครับ ว่าเขาจะกินกินน้ำเป็นหรือยัง นะครับ นี่นะครับ คือแรกๆเราก็เอาปากจุ่มน้ำก่อน ให้เขาได้รู้ว่านี่คือน้ำ นี่นะครับ อ่า เขากินแล้วนะครับ กินแล้ว นี่นะ ก่อนหน้านี้เราก็ให้กินกับถุงครับ แต่คือถ้าเขากินแบบนี้ได้เราก็ให้กินแบบนี้เลย ทีนี้อ่า step ต่อไปในกรงก็เราสามารถใส่น้ำไว้ได้นะครับ ก็ไปเข้า step อ่าที่สองนั่นก็คือ อ่านกโตที่สามารถจิกอาหารได้เองนะครับเราก็คือใส่เฉพาะน้ำแล้วก็กินอาหารกับมือเราไปสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากมันอยู่ที่อยู่ที่ว่าเรามีเวลาให้เขาแค่ไหนนะครับ ในการฝึกนกเชื่อง นะครับ เดี๋ยวแล้วก็บินเก่งเดี๋ยวมีอีก step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่า เอาไปปล่อยไกลๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วให้เขาบินมาหาเรานะครับ ในการฝึกก็เริ่มแบบนี้นะครับ ในการฝึก ที่จะได้นกแบบบินมาหาเรานะครับ เราก็ฝึกในตอนที่ ตอนที่เขาเล็กๆนี่แหละครับ ตอนที่เขาฝึกบิน โดยโดยอาศัยในช่วงจังหวะที่เขาหิวแล้วก็เรียกให้เขาบินมาหาเรานะครับ แต่ตอนนี้มันยี่สิบวันนะครับนกตัวนี้มันยังบินไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยยัง เขายังยังยังไม่เก่งเรื่องเรื่องบินมาหานะครับ มันก็เลยทำได้ยังไม่ดีพอในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเขาบิน บินเก่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาให้ชมกัน ว่าผมฝึกไปถึงขั้นไหนแล้วอะไรแบบนี้นะครับ นกตัวนี้ นกตัวนี้จะตั้งชื่อว่าบุญโทนนะครับนี่ นี่เจ้าบุญโทนนะครับ แล้วก็ยืนอยู่แล้วก็เอามือไปแหย่ให้เขาขึ้นมือบ่อยๆนะครับทำแบบนี้บ่อยๆบางทีเราก็เรียกเขาก็มาหาเราก็บินตรงมือมั่งไม่ตรงมั่งก็แรกๆนะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ นี่ครับในฝึกกินน้ำนะครับให้เขารู้ว่านี่คือน้ำนะครับนี่เขากินแล้วนะครับอ่าต่อไปเราก็เอาน้ำเนี่ยไปใส่ไว้ในกรงได้นะครับเฉพาะน้ำอาหารเราก็ยังไม่ต้องนะครับเพราะว่าเรายังคงเน้นป้อนเป็นหลักนะครับแค่ฝึกให้เขาบินมาหาเราแล้วก็มากินอาหารในมือเราแค่นั้นเองนะครับเป็นการเริ่มต้นในการฝึกนะครับ พอต่อไปพอเขากินจิกอาหารกินเอง จิกเก่งแล้วนะครับพอเราใส่มือเขาก็บินมาหาเราแล้วก็มากินอาหารในมือเรา ทุกครั้งที่เขาหิวก็จะบินมาหาเรานะครับ นี่นะครับนี่ ป้อนโปรประมาณนะครับเพราะว่า อ่าวัยนี้นะครับเขารู้จักเราแล้วนะครับเขาสนิทกับเราแล้วเราก็สามารถป้อนแบบเรื่อยๆได้นะครับพออ่าเหมือนว่าเราขังอยู่ในกรงพอเรามีเวลาเดินเข้ามาเห็นเขาอ่าอยากจะกินนะครับเราก็เรียกเขามาแล้วก็มาป้อน อ่าสักนิดนึงป้อนเสร็จเราก็จับใส่กรงเหมือนเดิม นะครับเพื่อว่าให้เขาได้รู้ว่าเออพอจะกินอาหารเนี่ยคือต้องบินมาหาเรานะครับนี่ก็คืออาสร้างความคุ้นเคยความเคยชิน ให้กับนกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเสียงสัญญาณทุกครั้งที่เรียกอย่างเช่น เนี่ยครับอย่างของผมเขาจะรู้เลยว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้อ่าเขาก็จะได้กินนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ใช้เสียงหรือใช้สัญญาณนี้ในการเรียกเขามาหาเรา ในขั้นตอนต่อไปนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ ล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเจ้าบุญโทนตัวนี้นะครับว่า อาจจะพัฒนาการไปถึงไหนมีการฝึกแบบไหนแล้วก็ถึงขั้นตอนไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่มีคำแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ